สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ประชาชนจวกยับ ปมบิ๊กตู่พูดเรื่องพญามัจจุราชไม่ได้ขู่ใคร แจ้งประกาศพรก.หวั่นบานปลาย ยกเทียบ ยุคทักษิณ โดยเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ปี 2563 เมื่อเวลา 17:22 น.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลุกขึ้นชี้แจงว่าหลายเรื่องไม่อยากให้เข้าใจผิดกันต่อไปที่ตนพูดเรื่องพญามัจจุราชที่ผ่านมาตนไปงานศพแทบทุกวันทั้งงานศพคุณพ่อและพิธีสวดศพอื่นๆซึ่งตนก็นั่งฟังสวดทุกวันแล้วสื่อก็มาถามตนว่าจะอยู่ไปอีกนานแค่ไหนอย่างไร ตนก็บอกว่าอย่าประมาทกับชีวิตนั่นหมายถึงตัวของตนซึ่งพระท่านสวด4บทลองไปฟังคำแปลสวดศพดูซึ่งตนเอาคำพูดนั้นมาเตือนตัวเองเสมอว่าประมาทอะไรไม่ได้จะตายวันนี้พรุ่งนี้ตนไม่ได้ขู่ใครเลยตนยกคำในศาสนามาพูดทุกครั้งจะถูกตัดต่อแบบนี้มาตลอดขอเรียนเพื่อทราบพลเอกประยุทธ์ชี้แจงอีกว่าส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญจะต้องมีบทบัญญัติกฎหมายลูกที่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญกรุณาไปดูกฎหมายลูกกันด้วยว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรส่วนเรื่องการประกาศใช้พรกฉุกเฉินเรียกว่าประกาศใช้วันที่ 15 ตุลาคมแต่สถานการณ์การชุมนุมเกิดขึ้นวันที่ 14 ตุลาคมและมีแนวโน้มลุกลามบานปลายจากการติดตามสถานการณ์การชุมนุมมีความพยายามจะทะลุไปทำเนียบและมีที่หมายต่อไปซึ่งเรามีการข่าวที่ชัดเจนจึงต้องหยุดเรื่องนี้เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามบานปลายส่วนเรื่องของการออกพรกฉุกเฉินมีมาตั้งแต่ปี 2548 สมัยรัฐบาลใครก็ไม่ทราบเหมือนกันจากนั้นทุกรัฐบาลก็ใช้กฎหมายนี้มาตลอดซึ่งตนก็ใช้ด้วยความระมัดระวังไม่จำเป็นก็ยกเลิกไปในส่วนความรักที่บอกว่าไม่ต้องแสดงออกตนไม่ได้แสดงอะไรออกตนพูดถึงตัวเองสิ่งนี้บังคับใครไม่ได้อยู่แล้ว ทั้งนี้ปีพ.ศ. 2548 เป็นปีที่คุณทักษิณ ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คนอะไรโง่ไม่พอความคิดยังน้อยกว่าเด็กอนุบาลอีกอย่าเอาทักษิณมาเปรียบเทียบเพราะคุณกะเขาต่างกันราวฟ้ากับดินไอ้ลุงนาโง่ สรุปคุณจะยกแม่น้ำทั้งห้าเพื่อรักษาอำนาจกี่ปีแล้วนะที่ทักษิณไม่อยู่นานพอสมควรนะเอาง่ายๆถ้ารัฐบาลมีดีและบริหารเก่งจริงป่านนี้ประเทศเจริญรุ่งเรืองกว่ายุคทักษิณไปนานแล้ว ยังอ้างทักษิณอยู่อีกหรือเขาไปถึงไหนกันแล้วนั่น จะไปเทียบทำไมครับยุคนั้นไพร่ฟ้าหน้าใส ยุคนี้ประชาชนส่วนใหญ่นี่บานเบอะจะอดตายกันหมดแล้วสมองคิดได้แค่นี้เองหรือ ทักษิณเขาไม่อยู่ประเทศไทยไม่ต่ำกว่า15 ปีแล้วตู่ยังลืมทักษิณไม่ได้เลยและจะให้ประชาชนลืมทักษิณได้อย่างไร สมกับคำร่ำลือ 84,000 เซลล์ อ้าวทีตอนนั้นนักข่าวถามบอกคนละยุคทีนี้หลักกลับคำไปเทียบกับยุคคนอื่นเฉยเลยแก่แล้วก็หลงลืมง่ายๆสมองนะสมองอย่าริอาจมาเปรียบเทียบกับคุณทักษิณเลยเพราะยุคคุณทักษิณบ้านเมืองดีเศรษฐกิจดีเยี่ยมประชาชนจับจ่ายใช้สอยกันคล่องมือเศรษฐกิจยุคลุงตู่หรือมีแต่จะดิ่งลงเหวที่ลึกที่สุดยิ่งกว่าดิ่งลงนรกเสียอีกและคุณทักษิณเข้ามาแบบมีสง่ามีศักดิ์ศรีตามระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนเลือกท่านเข้ามาลุงเทียบกับทักษิณไม่ได้แม้แต่ปลายเล็บเลยค่ะ คุณมันก็ขี้ขลาดมีความกล้าหาญไม่เท่าเด็กเยาวชนไงถึงพร่ำถึงความกลัวพญามัจจุราชเด็กมันมีความกล้าหาญมากกว่าคุณอีกแถมมีจิตสำนึกความเป็นนักต่อสู้ความเสียสละมันเลยไม่กลัวอย่าไปขู่มันเลยทุเรศเทียบได้ไงเศรษฐกิจต่างกันราวฟ้ากับเหวยุคทักษิณใส่ทองยุคตู่ไม่มีจะห้อยเพราะอยู่โรงรับจำนำ จะขาดแล้วเนี่ยทักษิณมาแบบถูกต้องจากประชาชนแต่ลุงมาจากการลากตั้งของสว งานนี้มีหนาวนัดชุมนุมที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้สนับสนุนความเคลื่อนไหวม็อบนักศึกษา ในประเทศไทยจากกรณีเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาที่กลุ่มคณะราษฎรได้ยื่นหนังสือโดยมีใจความให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายใน 3 วันจากวันที่ยื่นหนังสือรวมถึงเสนอให้ปล่อยผู้ชุมนุมที่ถูกขังอยู่ให้หมด มิเช่นนั้นจะออกมาเคลื่อนไหวชุมนุมใหญ่กันอีกครั้งซึ่งท้ายที่สุดแล้วพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ลาออกแต่อย่างใด โดยเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาที่บริเวณแยกราชประสงค์ได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมรวมตัวกันขณะที่ในต่างประเทศต่างก็มีชาวไทยออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกเช่นกันเช่นที่แยกชิบูย่ากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นโดยล่าสุดแฟนเพจ Facebook Thai Activists for Democracy in Korea หรือ TADK ได้ไลฟ์สดการชุมนุมทางการเมืองบริเวณธงแดมุนดีไซน์พลาซ่ากรุงโซลประเทศเกาหลีใต้โดยมีกลุ่มคนไทยในเกาหลีใต้ภายใต้ชื่อแทกุกลุกมาซัดเผด็จการมาร่วมชุมนุมโดยแกนนำได้ผลัดกันขึ้นมาปราศัยถึงการบริหารงานของรัฐบาลรวมถึงกลุ่มนักโทษทางการเมืองที่ถูกอุ้มหายและฆ่าตายอย่างปริศนาพร้อมกันนี้ยังขอเป็นกำลังใจ ให้พี่น้องที่ประเทศไทย ผู้ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย พวกเราคนไทยในเกาหลีใต้ เราสนับสนุนพวกคุณ ก่อนที่แกนนำจะร้องเพลง เราคือเพื่อนกันของวงสามัญชนและชู3นิ้ว แสดงจุดยืน ไล่เผด็จการ โดยนอกจากนี้ในประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม AFP รายงานว่ากลุ่มผู้ชุมนุมถือป้ายประท้วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่เขตชิบูย่า กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น พร้อมสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทย โดยผู้ชุมนุมที่เขตชิบูย่าได้ชูสัญลักษณ์ 3 นิ้ว พร้อมถือป้ายที่มีข้อความว่าประยุทธ์ออกไป รวมถึงป้ายที่มีภาพของนายฮิโรยุกิ มูราโมโตะ ช่างภาพผู้สื่อข่าวรอยเตอร์ชาวญี่ปุ่นที่ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ 10 เมษายน ปี 2553 ระหว่างปฏิบัติการสลายการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง ที่บริเวณถนนดินสอด้วย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ประยุทธ์จะรู้บ้างไหม อายไปทั่วโลกแล้วว่าเขาไม่เอาคุณ คุณไม่เคยจะอายลูกหลานของคุณเลยหรือ งามหน้าทั้งบ่าวทั้งนาย มีม็อบแบบนี้หลายประเทศแล้วนะ ลุง แต่ละประเทศก็ไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆด้วยนะ อย่างญี่ปุ่นนี่ชาตินิยมจัดมาก คุณอยู่ดีๆจะไปเดินประท้วงทำหน้ามึนๆไม่ได้เลย แล้วยิ่งเป็นชาติอื่นด้วยอย่าหวังจะทำได้ ลุงตู่กับนายคงดังในเรื่องชั่วๆจริงๆ เขาถึงยอมให้แสดงออก งานนี้ทั่วหน้าทั่วตาทั่วทุกประเทศงามไส้ไหมละตู่ ด้านได้ก็ด้านไป ทั่วโลกกำลังประณามเผด็จการทรราชไทยกับพวกพ้อง มีหลายประเทศแค่สื่อบ้านเราไม่เอามาลง ข่าวบางช่องยิ่งแล้วใหญ่ ไม่ได้ดูโลกภายนอกเลย อวยกันจนไม่ลืมหูลืมตา ขนาดคนอยู่ต่างแดนเขายังรู้ความเป็นมา แล้วคนในประเทศล่ะ 7 ปี ประชาชนจะตายกันแล้ว พวกคุณมีเงินเดือนกิน พวกคุณก็อยู่ได้ แต่คนที่จนก็ยิ่งจนไปอีก ติดหนี้เยอะอีก ออกไปออกไปประยุทธ์เลิกหลอกตัวเองได้แล้ว เขาออกมาไล่เกือบทั่วโลกแล้วนะ ไม่แค่ในประเทศเราแล้วนะเนี่ย ประท้วงครั้งนี้กระจายไปทั่วโลก พวกเผด็จการเสียหายมากในสังคมโลก ออกไปได้แล้ว อยู่ไปก็พาชาติลงเหว ยอดเยี่ยมไปเลยครับ ดังไปทั่วโลกมาก แต่ก็ด้านไม่ออก สุดยอดเลยพี่น้องคนไทย ขนาดอยู่ไกลถึงต่างแดน ยังรวมตัวกันแสดงพลัง น่าอายนะลุง แต่ก็ยังจะทนอยู่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี